ก่อนแนะนำตัวก่อน
ครับ
เอาไปนะ อ่ะ
ครับ
อ่ะเอาพี่ พี่เป็นไงบ้าง
อ๋อ
กับการทำงานในซีรีส์เรื่องนี้ซิทคอมเรื่องนี้
ใช่พูดตามตรงนะผม happy นะมีความสุขด้วยตอนแรกก็แอบกดดันอยู่เหมือนกัน ใช่เพราะว่าเหมือนเราก็เพิ่งก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงเนอะ
อืม
มันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่สำหรับเราเหมือนกันแต่ในเมื่อผมทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุขเนี่ย
อืม
เออ มันก็ happy นะ
อืม
มันรู้สึกสบาย
ที่พี่ทำงานในวงการบันเทิงมานานหรือยังครับ
ไม่นะครับผมผมเพิ่งเริ่ม Be On Cloud นี่คือที่แรกเลยครับคือจุดเริ่มต้นเลยครับใช่
ทำไมตัดสินใจตอนนั้นเข้ามาค่าย Be On Cloud
เอ่อตอนแรกเนี่ยผม พี่พี่ปุ่นแล้วกันพี่ปุ่นเขามาเจอผม แล้วผมก็เหมือนศึกษาข้อมูลค่ายนี้กับคุณพ่อคุณแม่ว่าเออมันเป็นมายังไงเขาทำอะไรบ้าง แล้วคือที่ผ่านมาเนี่ย เรา ก็มีความสนใจในด้านวงการบันเทิงแล้วกันแต่ว่าไม่ได้ศึกษาอย่างละเอียด
อืม
มากเท่าที่ควรนะ พอมันไปถึงช่วงเนี่ย พอมันมีคนเข้ามาถามมากขึ้นเรื่อยๆแบบชวนไป cast ชวนไปถ่ายแบบเราก็เริ่มสงสัยว่าเออ หรือว่าเรามันจะมาสายนี้
อืม
พอ พอมาถึงช่วงเวลาหนึ่งอะ Be On Cloud เนี่ย มันได้เปิดใจอะไรผมหลายอย่างให้ผมแบบได้เป็นตัวเองได้เป็นธรรมชาติ แบบในแบบที่แบบเป็นตัวเราเองโดยที่ไม่ต้องไปฝืนเป็นคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
เรามั่นใจในอะไรใน Be On Cloud ถึงตัดสินใจมาร่วมงานกับทางค่าย
คือขออีกทีได้ไหมครับผม
เรามั่นใจอะไรในตัวใน Be On Cloud ทำให้เราตัดสินใจมาร่วมงานกับทางค่าย
มั่นใจทำไมทำไมถึงมั่นใจค่ายนี้
อ๋อ เขา เขาจะไม่กดดันผม คืออ่ะผมอะเป็นคนกดดันตัวเองนิดนึงอยู่แล้วแต่ว่าเขาอะจะให้บอกว่า เราอะเป็นธรรมชาติของเราเป็นเป็น คิว พี ในแบบของ คิว พี เป็นยังไงก็เป็นแบบนั้นเลยมันทำให้ผมรู้สึกว่าเอ้ยเราไม่ต้องเป็นคนอื่น แต่ว่าเราก็เป็น คิว พี นี่แหละในเวอร์ชันที่ดี ใช่ครับ
พอมาร่วมงานกับทาง Be On Cloud เขายกให้เรานำมาเข้าร่วมโปรเจกต์นี้เลยยังไงเราเตรียมตัวยังไงที
ตอนแรกผมก็ไม่นึกว่าเขาจะยื่นโปรเจกต์นี้มาแล้วผมก็เลยแบบฮะ ให้ตอนแรกนึกว่าเขาให้ cast ซิทคอมเล่นๆผมก็เลยเออ cast ก็ได้เอออาจจะอาจจะได้มั้งอะไรอย่างนี้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเรา เอ่มค่อยๆฝึก ค่อยๆเรียนรู้ไปแล้วกันปรากฏพอเวลาผ่านไปปุ๊บเอ้า มันนั้นได้ โอเคทำไงต่อเราไม่มีความรู้ศึกษาศึกษาแล้วก็ เราก็ไม่ได้มีเวลามากนะ แต่พอมันไปถึงหน้างานจริงเนี่ยพอมันไปถึงตอนที่เราเข้ากอง เฮ้ย เราก็ทำได้นะแต่ว่าอาจจะทำได้ในแบบ เอ่มยังไม่ยังไม่ใช่ไม่เออ ไม่ใช่แบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเรายังไม่มีประสบการณ์ ก็เป็นประสบการณ์ครั้งแรกด้วยเปิดโลกใหม่ด้วยให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างใน เอ่อการถ่ายทำซิทคอมครั้งนี้นะครับก็ใช่
แล้วเตรียมตัวเวิร์กช็อปยังไง มีการเวิร์กช็อปกันเยอะไหมสำหรับซิทคอมเรื่องนี้
เออมีให้เรียนการแสดงครับผมใช่ผมก็มีเรียนกับพี่บัมแล้วก็พี่ไบเบิลแล้วก็พี่คนอื่นนะครับผมแล้วก็จะเข้าใจ ให้เราเนี่ยเข้าใจตัวละครมากขึ้น ให้เข้าใจว่าเออเนี่ยความต้องการตัวเนี้ยคืออะไรกีตาร์เป็นยังไง ตัวนี้เป็นยังไง เรื่องนี้จะสื่อถึงอะไร แล้วก็ ให้เราลอง เราลองเล่น เล่นยังไง อะไรประมาณนี้ครับก็ใช้เวลาอยู่ครับ แต่ว่า พอมันสนุก เราทำได้ เราก็ happy
นานไม่ไปจะเจอเพราะว่าหลายคนนักแสดงหลายคนหลักหลายคนเขาจะกลัวมากเรื่องการเล่นซิทคอมแล้วมันเป็น
ครับ
comedy ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มัน คือ ผมก็ไม่รู้ว่าจะตอบยังไงดีนะเอาจริงๆแต่ว่า รู้สึกว่าใจหนึ่งก็รู้สึกโชคดีที่ได้ซิทคอม เพราะว่าซิทคอมมันเหมือนเป็นอะไรที่เราไม่ต้องไปเครียดกับมันเนาะ เราไม่ต้องแบบ fix ว่าเอ้ยอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ ตอนแรกเราก็งงว่าเออซิทคอมเราต้องเราผิดได้ไหม ปรากฏเล่นไปเล่นมาเอ้าเขาก็ตัดออกนี่เราก็ผิดได้ มันก็เลยผ่อนคลายขึ้น เราก็เป็นธรรมชาติมากขึ้นเล่นได้ดีขึ้น มันเลยปรับตัวไว
ในกองรับมือใครยากสุด
ไม่มีนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเขามืออาชีพอยู่แล้ว เขารู้หน้าที่ว่าต้องทำอะไร เขาเป็น professional เขา เขารู้ว่าแบบ หนึ่งสองสามฉันต้องทำอะไรก่อน แต่ผมเนี่ยแบบเฮ้ยเราไม่รู้นะ แต่เราอะจะค่อยๆดูพี่เขา เพราะฉะนั้นถ้าใครหนักสุดผมว่าผมนี่แหละ เพราะว่าเริ่มจากศูนย์เลยดิ เริ่มจากศูนย์เลยครับ
สามตอนที่ถ่ายมาเป็นไงบ้างสำหรับคิวพี
สามตอนที่ถ่ายมา ตอนที่ไปถ่ายอะตอนแรกๆอะ มันยังไม่ค่อยเข้าใจเนื้อเรื่องเท่าไหร่ยังไม่เข้ายังไม่ค่อยเข้าใจตัวละคร แต่พอมันใช้เวลากับ พี่ๆนักแสดงคนอื่น แล้วก็ได้ใช้เวลากับบทได้อ่านเนื้อเรื่องเข้าใจ character มากขึ้นเรื่อยๆ มันกลายเป็นว่าเอ้ย เราสนุกที่สำคัญคือเราต้องสนุกด้วยเพราะว่าซิทคอมเนี่ยมันก็ มันก็มีความสนุกของมันเนอะ ในเมื่อมันเป็นอย่างเงี้ยผมก็แบบ เออว่ะ ถ้าเรา happy กับมัน เรา ทำการแสดงให้มีความสุขเนี่ย ผมว่าผมก็ทำได้ เราก็โอเค
เห็นบอกว่าคิวคิวถ่ายกับคิวสอบ
ลุ้นไหม
ครับ
ชนคิวถ่ายกับคิวสอบชนกัน
โอ้ ชน ชนหนักเลย เพราะว่าตอนผมสอบเสร็จปุ๊บ
เออ
สอบปลายภาคเสร็จปุ๊บ ผมก็ต้องแบบโอเค มามานั่งอ่านบท เพราะว่าผมจำได้เลยมีตอนนึงอ่ะ ผมอ่านบทใช่ไหม แล้วผมเอาเนื้อหาเรียน เนื้อหาที่สอบอ่ะ ไปไปพูดในกอง <laughs> แล้วมันดันแบบ แล้วผมก็หน้าซีดแบบเฮ้ยตายแล้วเรา มันก็รู้สึกผิดนิดนึงว่าเฮ้ยเราดูเหมือนไม่รับผิดชอบดูไม่อะไรอย่างเงี้ย แต่ปรากฏว่า มันก็เป็นมันก็แปลงเป็นมุกได้ไง เราไม่จำเป็นต้องไป fix ว่า อะไรถูกอะไรผิด แต่ขอให้ทำมันได้ดีและมีความสุขก็พอ
เหมือนเอาเหมือนเอาบทบทสอบไปเติมในบทหนังในบทซีรีส์
ใช่
บอสซิ
ไปแล้ว
ใช่
บอสซิทคอม
ใช่ครับผม
ใส่เข้าไปด้วย
ใช่
เราลุ้นเราเราลุ้นไม่ต่อไปต่อตัวละครตัวนี้จะเป็นยังไงต่อไป
มันก็มี ผมคิดว่ากีทานะเขา ตอนนี้เขาอาจจะแบบซึนๆมึนๆอื่นๆบ้าง แต่พอมัน ผ่านช่วงเวลาไปพอเขาได้เห็นแล้วพอเขาได้เรียนรู้อะไรกับตัวละครอื่นมากขึ้นเนี่ยเพราะว่าเขาจะฉลาดขึ้น เขาจะเริ่ม ระแวดระวังแล้วว่า เอ้ย มาไม้ไหน เอ่อผู้โดยสารคนนี้จัดการยังไงอะไรไง มันจะมี character development มากขึ้นนะครับผมใช่
แต่ในบทรู้เลยใช่ไหมครับว่าผู้โดยสารของแต่ละตอนเป็นใครมาแล้วบ้าง
เออบางคนทราบบางคนก็ไม่ทราบนะครับผมเพราะว่าบางคนเป็นนักแสดงรับเชิญ
แล้ว
ใหม่
แล้วรู้แล้วรู้จักทุกคนใช่ไหม
บางคนรู้จักครับบางคนก็ไม่บางคนไม่รู้แต่ว่าไม่รู้นี่คือเออไม่ทราบชื่อนะแต่ว่าเฮ้ยเคยเห็นหน้าผ่านๆเราก็นั่งถ่ายผ่านๆนะครับเราก็เลยคุ้นชินมากนะครับผมใช่
เคยเห็น
มันคิวพีไม่มีความกดดันเลยนะในการทำงาน ในกับพี่กรรมเรื่องนี้
ก็ มัน มันจะกดดันตอนแรกแต่ว่าพอมันผ่านไปสักช่วงหนึ่งเนี่ย พอเรา relax ความกดดันมันจะหายไปเลย มันก็เหมือน อย่างเช่นตอนนี้ผมก็แบบค่อยๆโตนะ ถึงมันจะสี่ห้าชั่วโมงที่ผ่านมาเลยมันก็เหมือนผมก็ค่อยๆโตไปเรื่อยๆจากเด็กคนนึง แล้วก็ค่อยๆโตค่อยๆโต มันก็เหมือนเผชิญหน้าความกลัวอย่างหนึ่งนะเอาจริงอ่ะการ พูดต่อหน้าสาธารณชนอย่างนี้แต่คือในใจมันก็ลึกๆอ่ะผมเคยอยากทำแบบนี้มันก็เหมือนกับว่าเราเอาใจลึกๆเราอ่ะ มาทำให้มันเกิดขึ้นมาเป็น action เท่านี้เองครับ
กังวลกังวลว่าตัวละครต่อไปนี้เดี๋ยวอาจจะมีบทแปลกๆให้เจอสถานการณ์แปลกๆเข้ามานั่นโน่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเราเตรียมเรากังวลบ้างไหม
ไม่ค่อยกังวลนะเพราะว่าที่ผ่านมามันก็แปลกอยู่แล้วคือเราก็รู้ว่าเออ คือ
เออ
คือมันก็แปลกอยู่แล้วเราจะไปกังวลอะไรกับมัน
เออ
พร้อม
เออ
เออแค่เนี้ย
รับมือเหรอนะ
ใช่
พร้อม
พร้อมรับมือพร้อมท้าทายอย่างเงี้ยเหรอคะ
มัน ครับผม
พร้อมท้าทายอย่างเงี้ย
พร้อมรับมือเออ
ความท้าทาย
อืม พร้อมท้าทายกับกับบทที่จะเข้ามา
คือ คือผมอะคิดเสมอแล้วว่าอะไรที่มันเข้ามา มันมีไว้ให้เราเรียนรู้ ยิ่งแปลกอะยิ่งดีเราเรารีบเจอมันยิ่งดีเพราะว่าต่อไปอะมันจะได้ชินแล้วมันจะได้ไวยิ่งทำอะไรได้หลากหลายมากขึ้น
ถ้าถ้าเจอบทเขาให้ถอดเสื้อพอไหมคิวพี
ที่ล่าสุดก็มีแต่ว่าเขาไม่ได้ถอดผมนะเขาให้ถอดแค่เสื้อกล้าม
อันนี้ก็ spoil อีกแล้วนะ
อ่า
เอาเหรอ นี่ครั้งแรกมันมีได้ไงอ่ะ
เอ อ
เออ
เออเราเราต้องเตรียมไหมพี่ธงพี่ทุนอะไรอย่างเงี้ยคิวพีเผื่อเออมันต้องมีซีนที่ต้องถอดเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ย
โอเคผม ผมก็เล่นฟิตเนสอยู่แล้วใช่
อ่า
ก็ดูแลตัวเองครับใช่
คุณเธอพร้อม
เออ ถอด
พร้อมครับผมเดี๋ยวจะสวยกว่านี้สวยเรื่อยๆครับผม
เออ
กีฬาเขาต้องดูแลร่างกายตัวเองต่อไป
เออนี่แสดงว่าเราปั้นหุ่นตลอดเวลา
ประมาณนั้นก็ได้ครับเพราะว่าผมก็เล่นเวทมาสักระยะ ประมาณสองปีกว่า
พี่พี่ฝากผลงานกันลูก
ครับ
ฝากผลงานกัน
ฝากเรื่องนี้หน่อยอ่ะ
อ๋อก็
ฝากติดตามเชิญ
เอ่อฝาก jetlag กับทุกๆคนด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากติดตามผ่านช่อง True Vision วัน เอ่อ True Vision Now แล้วก็วันสามสิบเอ็ดนะครับวันที่แล้วก็ฉายวันแรกวันที่เจ็ด พฤษภาคม สี่ทุ่มครึ่ง ทุกวันพุธด้วยครับ
อ่ะช่องทางติดตามโซเชียลของ คิว พี
อ๋อเอ่ออินสตาแกรมผมนะครับเอ่อ คิว พี ตัวเล็ก underscore N A S I R I นะครับ X ก็ คิว พี ตัวใหญ่แล้วก็ N ตัวใหญ่นัสซิริครับผมมีสองช่องทางครับตอนนี้
โอเคจ้า
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะหายใจไม่ค่อยออก
เก่งนะเนี่ย